เชื่อว่าหลายคนที่ติดตามซีรีส์ Mega Man ในช่วงนี้จะเห็นได้ว่าไม่ค่อยมีภาคใหม่ๆออกมาให้ได้เล่น ตั้งแต่ Mega Man 11 ในปี 2018 ส่วนที่ออกมาล่าสุดก็เป็นการนำซีรีส์เก่ามาขายอย่าง Mega Man Battle Network Legacy Collection แต่อีกหนึ่งเกมที่ออกมาในปีนี้ก็คือ Megaman X Dive Offline ซึ่งเกมนี้เคยเป็นเกมลงโทรศัพท์ใน Android iOS และ PC เมื่อปี 2020 มาเกิดใหม่ในเวอร์ชันที่ไม่ใช้เน็ต ไม่ใช้ระบบเติมเงิน และง่ายมั้ง เกมนี้เกี่ยวกับอะไร มันคุ้มไหมที่จะซื้อมาเล่น ถ้าคุณเป็นแฟนซีรีส์นี้ควรจะเล่นหรือเปล่า จะบอกว่าให้ดูจนจบอยู่หรอก แต่ช่วงท้ายเนี่ยจะมีการสปอยเนื้อเรื่องสำหรับคนที่ดูแล้วเอ้ยเกิดสนใจอยากจะติดตามซีรีส์นี้ ถ้าคุณฟังแล้วมันไม่จำเป็นหรือได้คำตอบแล้วตัดสินใจได้แล้วก็สามารถปิดคลิปได้ตามใจชอบคุณเลยนะครับ ทั้งคลิปนี้เนี่ยจะใช้ OST จาก Mega Man X4 ผมชอบภาคนี้และภาคนี้ดีที่สุด แต่ถ้าใครอยากจะตีว่าภาคไหนดีที่สุดคอมเมนต์ไว้ของทุกท่านเลยนะครับ เกมนี้เกี่ยวกับอะไร ในเรื่องในภาคนี้เนี่ยเราจะพูดถึงผู้เล่นเกมซีรีส์ Mega Man อยู่แล้ว แต่เกิดเรื่องบางอย่างทำให้เข้าไปในโลกของเกม โดย NPC อย่างริโก้เนี่ยขอให้เราเล่นเกมตามปกติเพื่อรักษาข้อมูลในโลกของ Deep Rock และนั่นแหละฮะ นั่นคือเนื้อเรื่องเบื้องต้นของเกมนี้ ในเนื้อเรื่องเองก็สามารถติดตามได้เลยโดยที่ไม่ต้องติดตามซีรีส์มาก่อนนะฮะ ก็สามารถสนุกไปกับเนื้อเรื่องได้สำหรับคนที่ติดตามซีรีส์ Mega Man อยู่แล้วนั้น จะได้เห็นด่านต่างๆ ในเวอร์ชันรีเมคเวอร์ชันทำใหม่ขึ้นมา ซึ่งในหนึ่งด่านนั้นจะมีแยกออกมา 4-5 ด่าน แล้วมันก็จะมีบอกอยู่ตลอดว่ามาจากภาคอะไร ส่วนรูปแบบ pattern ในการจัดวางของด่านเองนั้นอ่ะก็จะมีการซ้ำมาจากต้นฉบับอยู่พอเล่นไปถึง-4-5เนี่ยก็จะมีการจัดเรียงรูปแบบที่แตกต่างออกไป คือถ้าให้สรุปอ่ะถ้าคุณไม่รู้จักเกมนี้คุณก็เล่นได้สบายๆแต่ถ้าคุณติดตามซีรีส์นี้อยู่แล้ว รับรองว่าจะได้รู้สึกถึงอดีตแน่นอน แล้วมันคุ้มไหมที่จะซื้อมาเล่น ในส่วนนี้เราต้องกล่าวถึง gameplay กันก่อน การบังคับนั้นถือว่าใช้ได้ และด้วยการที่ตัวเกมนั้นลง PC ทำให้เราใช้จอยเล่นได้นั่นเอง ถ้าไม่ใช้จอยใช้แป้นพิมพ์จะสะดวกไหม ส่วนตัวเนี่ยเป็นคนที่ใช้แป้นพิมพ์ในการเล่นอยู่แล้ว ซึ่งเกมนี้นั้นทำออกมาดี กดได้ดังใจ การบังคับหลาย ๆ อย่างที่ทำได้ในภาคหลัก เช่น กดพุ่งค้างแล้วกระโดดจะเร็วกว่า กระโดดฟัน กระโดดยิง จะเล่นมาแบบไหนก็ได้ตามใจสั่งมาเลยครับและด่านนั้นก็มีความท้าทายก็เมื่อต่อเมื่อค่าพลังของเราน้อยกว่าหรือเท่ากับด่านนั้นๆ ใช่ เกมนี้ใช้ค่าพลังในการวัดว่าคุณแข็งแกร่งพอหรือยัง ซึ่งการที่จะทำให้ค่าพลังนั้นเพิ่มขึ้นได้นั้นก็มาจากเลเวลของเรา อาวุธจำนวนดาวของอาวุธจำนวนดาวของตัวละครนั้นๆ การ์ด เลเวลตัวละคร เลเวล skill เลเวลชิปในอาวุธ ซึ่งของอัพต่างๆ ตัวละครและอาวุธนั้นสามารถหาได้จากร้านค้า ซึ่งก็ไม่ได้ปลดให้มาใช้ได้เลย ต้องเล่นไปเรื่อยๆเท่านั้นถึงจะปลดมาให้ทำให้ตัวโกงๆอาวุธโกงๆการ์ดโกงๆนั้นอยู่ท้ายๆเลย ส่วนตัวละครอีเวนต์การ์ดที่เป็นอีเวนต์นั้นจะใช้ค่าเงินที่แตกต่างไป ซึ่งหาได้จากกิจกรรมเท่านั้น และกิจกรรมก็สามารถเลือกเปิดปิดเองได้ตามใจชอบเลย แต่ถ้าเวลาช่วงไหนมีกิจกรรมนั้นอยู่แล้ว ตัวเกมจะเปิดเองและปิดเองไม่ได้ด้วยนะ แต่ใช่ว่าจะเล่นได้เลยเพราะกิจกรรมนั้นเองก็มีค่าพลังกำหนด ซึ่งกว่าจะได้เล่นโดยที่ไม่ฝืนเล่นนะก็ใช้เวลาเหมือนกัน เป็นการบังคับโดยให้เลือกเท่าที่มี ถ้ามีตัวอวย แต่ดันล็อกอยู่ก็ต้องเล่นไปเรื่อยๆ อาจจะทำให้คุณหมดกำลังใจได้ถ้าคุณมีตัวอวยไม่กี่ตัว อีกหนึ่งปัญหาคือความท้าทายที่ต้องใช้ค่าพลัง ด้วยที่ตัวเกมเนี่ยให้รางวัลกับผู้เล่นที่ได้ 3 ดาว นั่นคือจบด่านได้ผ่านภายใน 300 วิ 300 วิ และมีเลือดเกิน 30% ทำให้ผู้เล่นที่มีค่าพลังต่ำกว่าที่แนะนำนั้นจะผ่าน 3 ดาวได้ยากกว่าปกติ และค่าเงินที่สำคัญเนี่ยมันจะได้จากตรงนี้ส่วนหนึ่ง หลักๆเนี่ยก็จะได้จากเมนูความสำเร็จ แต่ถึงอย่างนั้นตัวเกมก็มีโหมดฟาร์มที่จะเปิดตามเลเวลผู้เล่นให้ได้ฟาร์ม เช่น ฟาร์มเงินทอง ฟาร์มเลเวล ฟาร์มตัว craft เกราะ ฟาร์มตัวอัพ skill ถ้าคุณเล่นไปแล้วมันจบยากไม่ได้ 3 ดาว ก็สามารถฟาร์มจากตรงนี้เพื่อได้ค่าพลังที่เยอะขึ้น ถึงตัวละครส่วนใหญ่นั้นยังซื้อไม่ได้หรือล็อกอยู่ แต่ก็ต้องยอมรับว่ามันมีตัวให้เลือกเล่นเนี่ยเยอะจริงๆ มาแบบทุกภาคแบบทุกภาคจริงๆ มีตั้งแต่ภาคปกติจนถึง Legend แม้แต่จักรวาลแยกอย่าง Battle Network หรือ Command Mission ถ้าถามว่าคุ้มไหม ต้องถามว่าคุณเป็นผู้เล่นแบบไหน ถ้าคุณคือ some guy some dude ที่สนใจเฉยๆสำหรับเกมนี้นั้นก็ยังไม่คุ้มเท่าไหร่ เพราะเกมนี้มันขายความวันๆยังหวานอยู่ของคนที่ติดตามซีรีส์เมกาแมนแต่ถ้าเกิดสนใจแบบอยู่ๆก็เกิดแบบหัวใจเรียกร้องขึ้นมา แต่ไม่รู้ว่าจะติดตามเนื้อเรื่องยังไง ติดตามต่อไปฮะ เดี๋ยวมี spoil ส่วนใครที่อยากติดตามเนื้อเรื่องเอง หรือตัดสินใจได้แล้วว่าหลังจากนี้จะทำยังไงก็ไม่จำเป็นแล้วครับ ขอบคุณที่เข้ามาดูอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้มีอีกแน่นอน แล้วคุณที่ติดตามซีรีส์เมกาแมนในบางมุมมองมันอาจจะยังไม่คุ้มก็จริง แต่ตัวเกมนั้นมีตัวละครที่คุณสนใจอยู่แน่นอน อย่าง X ในเกาะต่างๆ ตัวละครคุ้นหน้าคุ้นตาเนี่ยมันมีอยู่แล้วแน่นอน ตามด้วยการบังคับอันคุ้นเคย แต่ถ้ายังอีกอันนี้ไพ่ใบสุดท้ายละ คือเกมเนี้ยมันลดราคาอยู่ครับ ลดจาก 1,049 ตอนนี้เหลือ 699 ฮะ ไม่ลดแล้วเหรอ ลดแค่ Android กับ iOS เหรอ เอาเป็นว่า รอให้ลดราคาจะดีกว่า บอกตรงๆนะ ถ้าใจมันรักเกมนี้แล้วน่ะ แล้วไม่เคยเล่น X Dive เนี่ย ซื้อเหอะซื้อเลย สำหรับใครที่มาถึงตรงนี้แล้วอยากฟังผมบ่นต่อ หรือเป็นคนที่อยากจะเริ่มติดตามซีรีส์นี้จริงๆ ต้องเตือนก่อนเรื่องความละเอียดในการเล่า เพราะว่ามันเป็นการเล่าเพื่อขายป้ายยาและล้างสมอง เพื่อให้คนที่ไม่รู้จักอย่างคุณเนี่ยซื้อเกมนี้ เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยจะมาจากเว็บ battlebridge.com หรือสะพานเหล็ก .com มานะ งั้นมาเริ่มกันเลย เรื่องราวของเกมนี้นั้นเริ่มต้นในปี 2000X โลกอนาคตแสนไกลที่มนุษย์และหุ่นยนต์ได้อาศัยร่วมกันอย่างมีความสุข ผลงานของดรโทมัสซีไลท์และดรอัลเบิร์ต W. ไวลี่ 2 นักวิทยาศาสตร์เพื่อนรักก็ได้คิดค้นหุ่นยนต์เพื่อใช้ในงานอุตสาหกรรมต่างๆ อย่างมากมาย แต่ทว่าดรไวลี่นั้นมักจะเป็นอันดับ 2 หรือรองจากดรไลท์อยู่เสมอ ทั้งเรื่องเรียนเรื่องการงานหรือเรื่องรางวัลต่างๆ ดรไวลี่จึงถูกขนานนามว่าเป็นที่ 2 ตลอดกาลจึงเกิดความอิจฉาภายในใจขึ้นมา แต่ก็ไม่แสดงออก ทั้งสองคนก็ยังเป็นเพื่อนกันเสมอมา จนกระทั่งวันหนึ่งดรไลท์ได้สร้างห้องทดลองใหม่ขึ้นมา และเริ่มพัฒนา Robot Master Project ที่เป็นหุ่นยนต์ทำงานเฉพาะทาง และทำงานในพื้นที่เสี่ยงอันตราย ดรไวลี่เองก็มาเป็นลูกมือของดรไลท์พร้อมกับเลียนแบบผลงานของดรไลท์จนถึงแอบสร้างหุ่นยนต์ไว้ที่เกาะเล็กๆแห่งหนึ่ง ดรไลท์เองที่กำลังวุ่นสร้าง Robot Master ทั้ง 6 ตัวอยู่นั้น ก็มีโปรเจกต์อันหนึ่งที่งอกขึ้นมาอีกชิ้นหนึ่ง นั่นก็คือหุ่นยนต์ที่มีความรู้สึกนึกคิดแบบมนุษย์ และ DRN 00 Bruce หรือ Blue ในฉบับอเมริกาเขาจะเรียกว่าโปรโตแมนนะบรูซเป็นหุ่นยนต์ที่ติดตั้งระบบ AI เอาไว้ และมีความรู้สึกนึกคิดที่ละเอียดอ่อน ซับซ้อน และละอิสระกว่าหุ่นยนต์ตัวอื่น โดยเขามักจะคิดเสมอว่าดรไลท์ที่ทำการทดลองกับเขาบ่อยครั้งนั้น เพื่อหาผลลัพธ์ที่ดีที่สุด และเมื่อหมดประโยชน์แล้วก็คงจะเขี่ยเขาทิ้งสักวันหนึ่ง นั่นจึงทำให้บรูซตัดสินใจหนีออกจากห้องทดลองของดรไลท์ซึ่งจริงๆเนี่ยเจตนาของดรไลท์เนี่ยกับบรูซเนี่ยมันเหมือนลูกชายคนนึงแต่เพียงแค่บรูซมันคิดเองเออเองอะบรูซที่กำลังหนีดรไลท์นั้นก็ประสบปัญหาเรื่องความเสถียรของพลังงาน และในขณะที่เขากำลังย่ำแย่ในเรื่องของระบบดังกล่าวดรไวลี่ก็พบเข้าพอดี แล้วก็ได้เปลี่ยนเอาเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ใส่ลงไปแทนในแบตเตอรี่ นั่นจึงทำให้บรูซมีพลังงานมากเกินกว่าหุ่นยนต์ทั่วๆไปที่ควรจะมี ซึ่งตรงนี้นั้นทำให้บรูซนั้นได้รู้ข้อดีข้อเสียจุดดีจุดด้อยต่างๆ แล้ว เขาก็หนีหายจากสังคมอีกครั้ง และก็ไม่มีใครเห็นเขาอีกเลย แต่ซึ่งนั่นก็ไม่ใช่ประเด็นเท่ากับดรไวลี่นั้นได้ทำการศึกษาและคัดลอกเอาข้อมูลของบรูซมาใช้พัฒนาหุ่นยนต์ของตัวเองในอนาคต ซึ่งผลงานแบบแปลนของบรูซเนี่ยคือฟอร์เต้หรือซีโร่ในอนาคตนั่นเองดรไลท์เองก็เสียใจที่บรูซเข้าใจเจตนาของเขาผิดไป แต่ชีวิตนั้นก็ยังคงต้องเดินหน้าต่อ เขาจึงสร้างหุ่นยนต์ AI ที่เป็นแบบเดียวกับบรูซและได้แก้ไขข้อผิดพลาดเรื่องพลังงาน จึงกลายเป็นหุ่นยนต์ที่สำหรับทำงานบ้าน 2 ตัวได้แก่ล็อกและโล ซึ่งผลลัพธ์ออกมาดีเกินคาด ดรไลท์ก็มีความสุขกับการใช้ชีวิตร่วมกับเด็กๆเหล่านี้มาก และดรไลท์ยังได้รางวัลโนเบลสาขาวิศวกรรมหุ่นแห่งปี 2000 ด้วย ในขณะที่ดรไลท์คว้ารางวัลความสำเร็จ และมีความสุขอยู่นั้น ดรไวลี่ก็เริ่มแผนการยึดครองโลก ในคืนหนึ่งดรไวลี่แอบย่องเข้าไปในแลบของดรไลท์และได้ทำการป้อนข้อมูลให้เหล่า Robot Master ให้กลายเป็นหุ่นยนต์ผู้ชั่วร้ายในคืนก่อนที่จะส่งตัวมันไปยังโรงงานต่างๆ ในตามสายงาน แต่ดรไวลี่ก็ไม่ได้ทำการป้อนข้อมูลของล็อกและโล เพราะเห็นได้ว่าแค่หุ่นยนต์กระจอกกระจอกที่ทำงานบ้านเพียงเท่านั้น แล้วก็ทำให้เรื่องเลวร้ายนั้นได้เกิดขึ้น เหล่า Robot Master เกิดอาการคลุ้มคลั่งอาละวาดไปทั่วไม่มีใครหยุดพวกมันได้ เพราะความแข็งแกร่งและความสมบูรณ์แบบในตัวของพวกมันเอง ร็อกที่เห็นภาพความโหดร้ายของหุ่นรุ่นพี่ จึงได้ขอดรไลท์ดัดแปลงให้เขาเป็นหุ่นยนต์สำหรับต่อสู้ และอาสาไปหยุดเหล่า Robot Master ทั้ง 6 ตัวนี้ ซึ่งดรไลท์เองก็จำใจดัดแปลงร็อกที่เขารักเหมือนลูกชาย ให้กลายเป็นหุ่นยนต์สำหรับต่อสู้ที่มีประสิทธิภาพสูงที่เรียกว่าร็อกแมนโดยคุณสมบัติหลักๆของร็อกแมนคือสามารถยิงกระสุนจากพลังงานร็อกบัสเตอร์ปืนบีบอัดพลังงานแสงอาทิตย์ที่ติดตั้งไว้ที่แขนขวา และยังมีสล็อตว่างสำหรับติดตั้งไมโครชิปของหุ่นตัวอื่นๆเพื่อให้ร็อกแมนนั้นสามารถนำอาวุธของหุ่นยนต์ตัวอื่นนำมาใช้งานได้ แล้วหลังจากนั้นก็เป็นการต่อสู้ไปเรื่อยๆ ยาวจนถึง 11 ภาค แล้วก็มีทีท่าจะไปต่อด้วย ฟังถึงตอนนี้แล้ว แล้วภาคอื่นๆล่ะ เกี่ยวข้องกันยังไง ซึ่งคำถามที่คุณถามนั้นนั่นคือเสน่ห์ของซีรีส์นี้เลยล่ะ แต่เพื่อไม่ให้ยาวเกินไปผมจะขอเกริ่นภาค X เพื่อให้คุณเห็นภาพมากขึ้น X X X คุณเป็นใคร ฉันคือโทมัสไลท์ ฉันเป็นผู้สร้างเธอขึ้นมานะ X X คุณเรียกผมว่า X นั่นชื่อของผมเหรอ X ใช่แล้วล่ะ มันคือชื่อที่มีความเป็นไปได้ที่ไม่สิ้นสุดยังไงล่ะ อย่างที่ว่านั่นแหละ เธอคือหุ่นยนต์รุ่นใหม่ที่สามารถคิดเพื่อตัวเองได้ เป็นอะไรไปเหรอครับด็อกเตอร์ คุณดูเหนื่อยนะ X เธอน่ะเหมือนมนุษย์จริงๆเลยนะ ถึงอย่างนั้นก็ตาม <coughs> นั่นเองก็เป็นเหตุผลที่มนุษยชาตินั้น ยังจะไม่ยอมรับเธอสักเท่าไหร่อะนะ ส่วนพวกเรานั้นก็ยังไม่พร้อมสักเท่าไหร่ เพราะความเป็นไปได้ไม่มีที่สิ้นสุดนั้น ยังมีสิ่งที่ต้องกลัวอยู่ ชื่อ X นั้นเต็มไปด้วยความอันตราย ขอโทษด้วยนะ X ฉันไม่มีเวลามากพอที่จะเห็นเธอเฉิดฉายบนโลกใบนี้ <coughs> ดร.ไลท์ ฉันให้ความสามารถในการคิดและห่วงใย และเติบโตขึ้นทุกๆครั้งที่เธอสู้ แต่มันก็เร็วเกินไปที่จะปลดปล่อยเธอออกมา ด็อกเตอร์ครับ ผมจะใช้พลังนี้สู้เพื่อความยุติธรรม สู้เพื่อความหวัง เธอต้องใช้มันอย่างแน่นอนฉันเชื่ออย่างนั้นนะ X ฉันเองก็อยากให้เธอใช้ความคิดนั้นสู้เพื่อผู้คนในโลกอนาคต พวกเขานั้นจะต้องการคนอย่างเธอที่ชี้นำพวกเขาได้ ด็อกเตอร์ ลาก่อนนะ X เธอคือความหวังหนึ่งเดียวของโลกใบนี้ X เธอคือหุ่นยนต์รูปแบบใหม่ที่ฉันคนนี้สร้างขึ้นมา เธอมีความสามารถในการคิดและรู้สึกเหมือนมนุษย์ เธอสามารถตัดสินใจได้ด้วยตัวเอง แต่ถึงอย่างนั้นมันก็เป็นดาบสองคมที่อาจเป็นอันตรายถ้าเธอคิดว่ามนุษย์เป็นภัย จนแหกกฎข้อแรกที่หุ่นยนต์ห้ามทำร้ายมนุษย์ ดังนั้นฉันจึงปิดผนึกเธอไว้ในแคปซูลจนกว่าระบบต่างๆจะพร้อมเสียก่อน X เธอมีความเสี่ยงสูงที่จะเป็นอันตรายกับมนุษย์ เช่นเดียวกับความเป็นไปได้อันยิ่งใหญ่ในการปกป้องมนุษย์ ฉันหวังว่าเธอจะเติบโตไปในแนวทางที่ถูกต้อง ดร.โทมัส ไลท์คำพูดตะกี้นี้นั้นคือจดหมายให้กับใครก็ตามที่ได้พบ X ในเวลาต่อมา ในปี 2100XX นั้น อนาคตหลายร้อยปีจากล็อกแมน มนุษย์และหุ่นยนต์นั้นอยู่กันได้อย่างสันติ และวันหนึ่งดร.เคนนักวิทยาศาสตร์หุ่นยนต์ได้ขุดค้นพบห้องทดลองเก่าของดร.ไลท์ที่ถูกทิ้งไว้หลายร้อยปี ที่นั่นดร.เคนได้พบกับแคปซูลที่บรรจุร่างหุ่นยนต์สีฟ้าที่ชื่อว่า X ไม่ใช่โดเรมอนกำลังหลับไหลพร้อมกับข้อความที่ดร.ไลท์เขียนถึงผู้ที่จะมาค้นพบเกี่ยวกับหุ่นยนต์ตัวนี้ถึงความเป็นไปได้ของ X ที่จะเป็นได้ทั้งผู้ปกป้องโลกหรือผู้ทำลาย และนอกจากแคปซูลของ X แล้วดร.เคนยังพบแบบแปลนการสร้างหุ่นยนต์ที่เทคโนโลยีในยุคนี้ไม่สามารถทำได้เทียบเท่ากับดร.ไลท์ทำ นั่นจึงทำให้เป็นที่มาของหุ่นยนต์และพิลอย หุ่นยนต์ที่มีความนึกคิดสติปัญญาแบบมนุษย์ที่มี X เป็นต้นแบบ ซึ่งเป็นจริงอย่างที่ดร.ไลท์กลัว เพราะพวกหุ่นยนต์และพิลอยที่มีความคิดก็เริ่มต่อต้านและทำร้ายมนุษย์ ที่เรียกว่า Irregular จนต้องมีการจัดหน่วย Irregular Hunter ขึ้นมาเพื่อปราบปราม ซึ่งมี X เป็นหนึ่งในนั้น และใช่ครับ หลังจากนั้นก็สู้ไปอีก 8 ภาค และก็มีทีท่าจะไปต่ออีก คุณจะเห็นได้ว่าเกมนี้ที่ใช้ชื่อในภาคอื่นๆนั้น คืออนาคตอีกช่วงหนึ่งเป็นแบบนี้ต่อไปต่อไป มันเป็นเพราะอะไรเหตุผลอะไรที่ทำให้อนาคตนั้นยังสู้กันต่อไปอีก นั่นเป็นหน้าที่ของคุณที่จะต้องไปเล่นเอง แม่งกูได้พูดคำนี้สักทีจบไปแล้วครับกับล้อมวงอวย ครั้งแรกมันก็จะแปลกๆหน่อยนะ แต่เดี๋ยวคงจะชินเองแหละ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ชอบก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์คราวหน้าอาจจะเป็นเฟย่าหรือลิซ่ามาอวยเกมก็ได้ งั้นสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย